อืมไปแล้วครับ ส่งนะครับผม อืม อยู่ในเนี้ยอุ๊ยนั่นไงไปแล้วครับ โดนนะครับ อืมเห็นไหม
ไง มีแมคโครนำทางด้วยนะ <laughs>
อืม
ตัวนี้กลับจากเรือ
ตัวนี้น่าจะมีสามสี่โล สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาตกปลาชะโดนะครับผมวันนี้เราจะเน้นชะโดเป็นหลักเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีปลาช่อนด้วยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ คลองสัมพันธ์นะครับผมนี่ตอนนี้กำลังดังเลยนะครับผมในเขตโซนปราจีนนะครับก็คลองนี้เป็นคลองที่แมคโครเพิ่งจะขุดลอกไปนะครับผมผมก็ได้ทำการขับรถนะครับหาที่ลงเรือนะครับผมจนมาเจอจุดตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นช่องทาง ลงมานะครับผมนี่เดี๋ยวเราลงกันตรงนี้นี่ขยะนักตกปลานะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะลากเรือลงตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมช่วงเช้านี้นะครับหวังว่าจะโดนนะครับผม ฝนก็เริ่มลงเม็ดมาแล้วด้วยนะไม่รู้ว่าจะตกแรงหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมเดี๋ยวขอเอาเรือลงน้ำก่อนนะครับ นะครับผมเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์นะครับชะโดขึ้นจิบเป็นดอกเห็ดเลยผมคิดว่าเขาน่าจะไอ้นี่ไว้ตรงเนี้ยอ่อยเหยื่อสด มันมีคนเนี่ยมาตกปลานะครับตรงนี้นี่เราตั้งใจมาตีชะโดโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ เหยื่อของเรานะครับผม ตัวนี้เป็น หลักๆเลยเราจะใช้เป็นพริ้มนะครับใจร้ายนะครับผมก็ ขนาดห้านิ้วนะครับผม มีตัวเบ็ด หกโอ มาให้นะในซองนะครับมีหลายสีครับ มันเป็นถุง อันนี้ผมก็เกี่ยวตัวเบ็ดมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะมาลอง เกี่ยวให้ดูนะครับผมเทคนิคการใช้ก็ไม่ยากครับ เกี่ยวเหมือนตก เหยื่อเท็กซัสได้เลยนะครับตัวเบ็ดค่อนข้างที่จะแข็งนะครับผมถุงนี่ ใช้เสร็จแล้วก็เก็บไว้ในซองนะครับเอาไปทิ้งที่บ้านนะครับ เราเกี่ยวเราเราวัดช่วงตรงนี้ก่อนนะครับ ช่วงข้อ แล้วก็เกี่ยวไปเลยครับ นี่เหยื่อ ตัวเบ็ดจะมาออกตรงช่วง กลางเหยื่อพอดี นี่ครับผมแบบนี้ เราก็จิกเข้าไปนิดนึงนะครับ นี่แจ่ม ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม มาดูช่องนี้นะครับผม ก็มีกอไผ่โน้มลงมาดูนะ มีโอกาสมีโอกาสครับผม อืม นี่ไงอุ้ยอุ้ย มีตัว อือหือเนี่ยครับรอยฟัน ไม่ถึงตัวเบ็ดนะครับผม จิบ ตั้งแต่ลงมานี่ปลาจิบเต็มคลองเลยนะครับ ชะโดล้วนๆเลยอ่ะ คนตกเหยื่อสดน่าจะเยอะจัดแถวนี้ มันที่มันจิบเยอะๆเพราะว่าเขาอ่อยไงอุ้ย อือหือ ไอ้ป๊อกเหรอ มีกัดนะครับผม น่าจะเป็นไอ้ป๊อกนะตัวนี้ กัดโดนด้วยนะเมื่อกี้ โดนแบบเฉียดเฉียด เนี่ยโอ้โหดูดิ จิบเนี่ยสองตัวติดเลย นี่มาช่องนี้ครับ มีตัวนี่หว่า มีตัวนี่หว่า อืม <coughs> ไอปล้องจูเนียร์นะครับ ตัวนี้เป็นงานปลาช่อนนะครับ ตรงนี้มันเป็นแนวแบบน้ำตื้นๆน่ามีปลาช่อน อือหือ กัดไม่โดน อืม ไปแล้วครับ อืม ไปแล้วครับ ส่งนะครับผม อืม อืม นี่ไงปลาช่อน อือหือ ไอ้ป้องจูเนียร์ อึ๊บชิบ อือหือ ไซส์สวยเลยตัวนี้ เนี่ยครับผมแนวน้ำตื้นนะครับ ใช้ป้องจิ๋วนะครับผมไม่ป้องจูเนียร์ครับ สามจุดห้า กรัมนะ บวกตัวเบ็ดไปอีกก็ประมาณ สี่ กรัมพอดี ลากช้าๆ เคาะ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 มาด้วยนะครับ ตัวนี้ วิทะลุตาเลยอะ นี่ แต้มแรกของวันครับ ไซโล ดู เบิ่มตัวนี้ ไอ้ป้องครับผม เหยื่อจากค่ายพิมพ์นะครับผมก็เป็นเหยื่อทรงปลายางแบบนี้นะ ใส่ตัวเบ็ด ตัวนี้ผมใส่ สองโอ นะผมแต่ว่าเป็นทรงงุ้มนะครับ ก็คือท้องมันจะโค้งกว่าทรงทั่วไปนะผมมันเลยใส่ได้พอดีนะ เป๊ะๆเลย นี่ โอ้โห เป็นโล ไม่ยังไม่โดนชะโดครับผม มาเจอแนวหน้ามีปลาช่อนนะ ก็เลยลองตีปลาช่อนดูครับ วันนี้ สุดยอดเลยอ่ะ กัดสองที ทีแรกกัด ไม่โดนกัดอยู่ใต้ไม้ครับผม ตีซ้ำไปอีก ไม้เดียวนะ ตามมาสวบเต็มๆเลยครับ ส่งไม่ต้องนานครับผม เพราะว่าเหยื่อตัวเล็กนะครับ แค่ลดคันอย่างเดียวก็ เต็มปากแล้วครับผม โอเค ไอ้ป้อง เดี๋ยวปลาช่อนขอเก็บนะครับผม นี้ ทำกับข้าว โอ้ยรอดตายเพราะไอ้ป้องจิ๋วครับผม <laughs> เนี่ยครับวิธีเกี่ยวนะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวเบ็ด สอง โอ นะครับผมแต่เป็นทรงโค้งเห็นไหมฮะ มันจะทำให้ตัวเบ็ดเนี่ยสั้นลงมานิดนึงนะครับผมแต่แข็งนะครับตัวนี้แข็งมากงานปลาช่อนนี่ จบเลยครับตัวนี้เกี่ยวเหมือนตกเท็กซัสเลยครับ นี่ฮะ แบบนี้แล้วก็จิกลงไปครับผม มันจะเลย เลยระยะที่โรงงานทำมานิดนึงนะครับแต่ว่า ไม่มีผลครับเพราะว่าเราเราไม่ได้เล่นใต้น้ำนะเราใช้เป็นผิวน้ำนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นดำม่วงนะครับผม เป็นสีเกล็ดนะฮะ ตัวนี้ก็พริ้มไอป้อง จิ๋วนะครับ จบสุดเลยครับงานปลาช่อนนะครับเจอไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับเมื่อกี้ก็ไซส์โลครับผมสบายสบายครับเต็มปากเต็มคำนี่ถ้าปลาช่อนป๊อกกัดนี่ส่งหน่อยครับรับรองเต็มปาก มีขยับมีขยับ อยู่ในป่านะครับ น้ำตื้นอ่ะปลามันไม่มีจังหวะกัด มันอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย อยู่ในเนี้ยอุ๊ยนั่นไงไปแล้วครับ โดนนะครับ อืมเห็นไหม นี่ไงส่งหน่อย อือหือ ชึบ ไง น้ำมันตื้นครับเราต้องค่อยๆเคาะแบบเคาะช้ามากๆโดนจนได้ครับผมตัวนี้ เนี่ยครับผมไซส์ประมาณสองขีดนะกัดไอ้ป้องจิ๋วครับผมไอ้ป้องจูเนียร์ ตัวเบ็ดก็ใส่ สองโอ ครับตัวนี้น้ำมันตื้นครับเราลากมาปกติเนี่ยมันกัดไม่โดนอยู่แล้วคือน้ำมันตื้นปลามันไม่มีจังหวะที่แบบว่า จะ active ตัวเองขึ้นมากัดนะเราก็เคาะนะครับผมข้อดีของไอ้ป้องเนี่ยคือเวลาเราเคาะเนี่ยมันจะให้ feel เหมือนเราเล่นเหยื่อทรงแบบ jerkbait นะครับมันจะมาแบบใต้น้ำนิดๆนะครับผม ดำแบบตื้นๆมานะครับช้าๆครับผมตัวนี้ออกมาดูดเลย <laughs> สองตัวแล้วปลาช่อนชะโดหาไม่เจอนะเนี่ยพอมาเจอแนวแบบน้ำตื้นนะมันน่ามีปลาช่อนก็เลยลองตีเลือกตีปลาช่อนนะครับ โดนนะครับ โอเคตัวที่สอง <laughs> ดูดูต่อครับผม รอดแล้ววันนี้อย่างน้อยก็รอดนะไอช่อนสองตัว อืมโอ้โห โอ้โหดูไซส์ นี่เหยื่ออยู่นี่ โอ้โหตัว ไอ้ป๊อกครับตัวนี้ ห้าวจริงๆเลย ตัวเท่าเหยื่อเลย เล็กมากตัวนี้ ดูครับตัวเท่าเหยื่อ <laughs> เดี๋ยวปลดแล้วปล่อยมันไปเลยตัวนี้ โดนแล้วครับชะโด เนี่ยจะเล็กจะใหญ่มันก็ติดหมด ขอแค่มันกัดโดนนะครับ ลดคันนิดนึงครับผม เต็มปาก นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องเจอนะครับผมตกปลาหน้าฝนนะฮะ ตกแรงด้วยดีนะที่ไม่มีลมนะครับผมถ้ามีลมนี่น่าจะลำบากเลยนะครับ กางร่มยาวๆไปก่อนครับช่วงนี้ฝนตกแรงนะครับคิดว่าหลังฝนน่าจะมีอะไรดีๆให้เราได้ชมกันนะครับผมคิดว่ามันน่าจะดุนะหลังฝนเนี่ยปลามาแบบมืดฟ้ามัวดินเลยครับตอนนี้ เหงาเลยครับผมวันนี้อยู่คนเดียวนะครับ <laughs> กระติกน้ำก็ไม่ได้เอามานะครับผมแต่ว่าในถังในรถมีถังโฟมนะก็เลยเอาถังโฟมใส่น้ำแข็งกินนะครับแล้วก็เอากระสอบปิดไว้นะครับฝาก็แตกไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้ <laughs> โอ้โหโคตรซวยเลยวันนี้เป็นอะไรที่ ลำบากค่อนข้างลำบากเลยครับ ยังดีนะที่ไม่ลืมล่มถ้าลืมล่มนี่จบเลยวันนี้ เดี๋ยวขอหลบฝนก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่หลังฝนหยุดนะครับ คิดว่าน่าจะมีอะไรดีๆแหละ อากาศแบบอึมครึมอึมคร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 ับเดี๋ยวลองใช้ สีส้มแล้วกันนะ เผื่อจะโดนนะสีสว่างสว่างหน่อยครับ ลองเปลี่ยนสีดู ส้มสมหวัง ขึ้นน้ำอยู่ข้างหลังนี่
อุ๊ย อุ๊ย อื้อหือ ไม่โดน ผมกระโดดกัดข้ามตะข่ายมาเลย กัดไม่โดน อื้อหือ กระโดดแบบข้ามตะข่ายออกมาเลยอะตัวเนี้ย มีตะข่ายอยู่นะครับตรงเนี้ย น่าอยู่ในพุ่มมากเลย โอ้โห โอ้มันมีตัวนะขยับนะ อืม อืมอุ้ยโอ้โห ขาดเลย หาง อืม อืมดูรอยฟันครับ ไม่ถึงตัวเบ็ด ตัวไม่โต อืมนี่ไง ส่งเลย ถึงไหมทีนี้อืม อุ๊ยชา โอ้โหนี่ไอ้ป๊อกครับตัวนี้ ตัวเดิมครับมันเอาหางไปกินตอนแรก นี่ ดูดูครับ ตัวเบ็ดหกโอครับทะลุเลยครับไอตัวนี้แหละเอาหางไปกินนะครับในพุ่มกว่าจะเจอชะโด โอ้โหเจอแล้วเจอไซส์เนี่ยเหรอ ไปขอบคุณที่มา นี่หางด้วนเลยครับตัวนี้รอยฟันเนี่ยเต็มเลยอะ แบบมันตัวมันไม่โตมากนะครับมันเลยกัดแบบต้องส่งอะเมื่อกี้คือส่งยาวเลยส่งแล้วกอสายเข้ามาส่งแล้วมันวิ่งเข้ามาหาเรือครับผมพอได้ตึงปุ๊บวัดเลยตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไม่รอดนะครับผมถ้าเราส่งแบบถูกจังหวะ แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวแล้วตัวนี้หางไปแล้ว <laughs> ก็เป็นใจร้ายนะครับพิมพ์ ใจร้าย ห้านิ้วครับผมกำลังดีกับชะโดเลยนะครับ skipping ง่ายมากเลยเหยื่อแบบนี้ ลองดูต่อ
ไง มีแมคโครนำทางด้วยนะ <laughs>
นี่กัดอะไรขนาดนั้นอ่ะ อุ้ยอุ้ย ไม่อยู่อีก อืม อืม อยู่ไหมทีนี้หืม หืม หืมเนี่ยไซส์อย่างเงี้ยฮะ ห้าวเหลือเกิน นี่ มาอีกหนึ่ง เนี่ยครับทะลุเลยเนี่ยตัวเหยื่อ จริงๆมันก็กัดติดนะถ้าเราแบบส่งถูกจังหวะมันอะถ้าเรารีบไปวัดเกินบางทีมันก็ไม่ติดไงถ้าปลามันตัวเล็กอะเดี๋ยวปล่อยมันตัวนี้ ทะลุกระโหลกเลย ไป ตัวนี้ก็กัดใจร้ายนะครับ จากค่ายพิมพ์นะครับผมตัวนี้โอ้โหโดนไอ้ป๊อกหลายตัวเลยวันนี้หาใหญ่ๆใหญ่ๆไม่กัดเลยอ่ะมันไม่รู้ว่าปลามันน่าจะจับคู่แหละผมว่านะขึ้นน้ำโคตรเยอะเลย ขึ้นน้ำนี่แบบโอ้โหเยอะมากๆครับปลาขึ้นน้ำ เวลายังไม่หมดครับพอมีเวลาอีกสักสองชั่วโมงนะ อันนี้สี่โมงครึ่งได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เดี๋ยวลองดูเผื่อยัง จะมีลุ้นอยู่นะ ช่วงนี้ อุ๊ย โอ้โหดูดิ โอ้โหตีไปแล้ววะเนี่ย อืมถ้าตีซ้ำอีกไม้หนึ่งอาจจะมีสิทธิ์โดนนะ อยู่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 ทรง อืม โอ้โห ห้าวห้าวห้าวจริงๆ ตัวนี้คือส่งแบบส่งยาวๆเลยอะ ตัวนี้คือเล็กสุดเลยครับเนี่ย สักสามสี่ขีดได้มั้งปล่อยไป อึ๊บ นี่กัดใจร้ายพริมนะครับผมตามกัดถึงนี่เลยก็เลยเอาซะหน่อยสนองนิด <laughs> ครับไม่ได้วัดปลาตัวใหญ่ๆครับวัดไอ้ป๊อกก็ยังดีนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูต่อนะครับ หา ใหญ่ๆก่อนหาใหญ่ๆต้องโดนต้องโดนของใหญ่อะ ครับผมวันนี้ก็หมดเวลานะครับโอ้ โคตรเหนื่อยเลยผมพยายามแบบพยายามแบบมากๆอะว่า อยากจะให้โดนไซส์ใหญ่ๆอะแต่แบบมันไม่กัดเลยครับเพื่อนๆคือมันมีแต่แบบ ไซส์ป๊อกๆอะไอ้ป๊อกอะมากัดนะแล้วไซส์โลก็มีมากัดแต่ว่ากัดก็ ยังกัดไม่โดนนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง เหยื่อนะครับ เดี๋ยวเอาซอง นี่ครับผมก็วันนี้มีเป็นสองขนาดนะครับก็ สำหรับงานปลาช่อนเนี่ยก็จะเป็น พริมไอป้องนะครับจูเนียร์ตัวใหม่นะเป็นไอป้องจิ๋วนะครับผมก็ความยาวหก หกเซน หกจุดห้า เซนนะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่สาม สามจุดห้า กรัมนะครับผม เนี่ยครับ เวลาเกี่ยวก็ใช้เป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์ สองนะครับผมที่ เบ็ดหนึ่งโอหรือว่าสองโอเงี้ย แต่ต้องถ้าเป็นสองโอต้องดูเบ็ดยี่ห้อเบ็ดที่มันอ่าเป็นทรงแบบโค้งเยอะๆหน่อยนะครับผมแล้วขนาดมันจะความยาวมันจะสั้นลงนิดนึง ส่วนตัวนี้เนี่ยตัวนี้เป็นไอใจร้ายนะครับผมเป็นใจร้ายห้านิ้วนะครับสำหรับงานชะโดโดยเฉพาะเลยนะแต่ช่อนใหญ่ๆก็ได้นะตัวเนี้ย เนี่ยครับ เริ่มนะครับผม เนื้อยางก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ สำหรับงานชะโดเนี่ยแบบตี skipping แล้วก็ เวลาปลากัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกง่ายนะครับวันนี้หลักๆเลยผมตั้งใจที่จะมาตกปลาชะโดนะเพราะว่า คลองเนี่ยเออมีคนเขาได้ชะโดไปก็หลายตัวแล้วนะครับตั้งแต่ที่แมคโครเขามาขุดลอกเนี่ยแต่ว่าไม่โดนถามว่ามีไหมมีครับมีเยอะด้วยขึ้นน้ำให้เห็นหลายตัวเลยนะครับแต่ที่โดนคือไอ้ป๊อกนะแล้วก็ไล่เก็บปลาช่อนได้มา สองสาม ตัวนะครับผมก็ปล่อยไปหมดเลยเก็บกลับบ้านมาแค่สองตัว นี่ ก็มีไซส์โลกับไซส์สี่ขีดนะครับผมที่เก็บกลับมานะครับเอาไปทำอาหารที่เหลือก็ปล่อยกลับไปหมดแล้ว ก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับผมก็เป็น Blazon นะครับสิบยี่สิบนะครับสำหรับงานชะโดเนี่ย แล้วก็รอกก็เหมือนเดิมครับผมเป็น Zillion นะครับ Daiwa Zillion สาย พี อี ก็ของ ตองหนึ่ง sticky นะครับผมสายช็อคก็ห้าสิบปอนด์นะตกชะโดห้าสิบปอนด์นะครับกับเหยื่อใจร้ายนะครับวันนี้ อีกคันหนึ่งก็เป็นเป็น Daiwa Blazon เหมือนกันนะครับ weight แปดสิบหกนะครับสายก็เป็น พี อี สองนะคันชะโดใช้ พี อี สามนะผมคันนี้ก็ใช้ตกปลาช่อนนะครับก็สายหน้าแค่สามสิบปอนด์ก็พอนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมเหยื่อจากค่ายพิมพ์นะครับผม แล้วก็มีอีกหลายๆรุ่นเลยนะครับผมลองไป search หากันดูนะครับผมแล้วเดี๋ยว ผมจะลองเอามาใช้ดูเหมือนกันนะก็ขอบคุณทางค่ายพิมพ์นะครับผมที่ ส่งเหยื่อดีๆแบบนี้มาให้ได้ลองใช้กันนะครับผมส่วนตัวก็คือชอบครับชอบเลยชอบเสียงอะเสียงมันแบบเล้าปลาชะโดได้ค่อนข้างที่จะดีเลยอะมัน มันเป็นโทนเสียงที่แบบว่ามันคือมันน่ากัดอะเออแต่ก็ที่มันไม่กัดก็เพราะด้วยสภาพอากาศแล้วก็หมายที่แบบมันเนี่ยแมคโครวิ่งไงเออประเด็นคือแมคโครแม่งแบบเขาวิ่งผ่านอะ มันก็เลยทำให้ปลาค่อนข้างที่จะตื่นนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะลองเอาไป test หมายอื่นดูบ้างนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันกัดแหละถ้าไอ้ป๊อกกัดอะตัวใหญ่ยังไงก็กัดนะครับผมถ้าสภาพหมายที่มันจะกัดง่ายก็ชะโดยากก็ชะโดครับผมบทมันจะกัดนะครับมันก็กัดบทมันจะไม่กัดตีให้ตายยังไงมันก็ไม่กัดครับผมคลิปนี้คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวนี้ไปแล้วฝนไล่แล้วครับผมแล้วก็ หกโมงเป๊ะๆเลยนะหกโมงแบบเป๊ะๆเลย แล้วเดี๋ยวมันจะมืดด้วยครับวันนี้มาคนเดียวครับกว่าจะเก็บของเสร็จก็หกโมงครึ่งแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมเดี๋ยวจะไปหาหมายเด็ดๆมาฝากต่อนะครับผมสำหรับทริปนี้คลองสัมพันธ์นะครับก็ได้มันกันไปนะครับ